สวัสดีครับแฟนเพจ ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นหนุ่มมานี่เด้ เอ่อบอกชื่อนิดนึงว่าเราชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับชื่อนายพิทยานะครับโคตรบูรณ์ครับผม
เออเป็นเป็นเออจริงๆรถคันนี้เป็นของเรา
อ่า
แต่เป็นชื่อผู้ผู้ถือเอ่อครอบครองนี่คือพ่อเราใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออพ่อชื่ออะไรนะ
พ่อชื่อนายบุญเหลื่อมโคตรบูรณ์ครับ
นายบุญเหลื่อม
ครับผมนายบุญเหลื่อมโคตรบูรณ์
อ่าตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัส
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับไขเส้นหลังที่มันถูกกระแทก
ใช่ครับ
เออแล้วแล้วเมื่อเช้านี่ที่ไปติดต่อโรงพักและติดปัญหาเรื่อง อ่าจะจะขอเอารถออกมา
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็จะไปดูว่าเขาแจ้งความที่บันทึกประจำวันเอาไว้น่ะเขาบันทึกยังไงบ้างใช่ไหม
ครับผม
เออแต่ติดปัญหากลัวไม่ได้รับความเออเป็นธรรม
ใช่ครับ
ก็เลยให้แฟนแฟนหรือเราเป็นคนโทรไปหาคุณเกรียงไกร ไทยอ่อน
แฟนครับผม
แฟน
ครับ
แล้วแฟนรู้จักเบอร์คุณเกรียงไกรได้ยังไง
ก็มีพี่ที่บ้านเขาครับเขาอยู่บ้านเดียวกันนะครับ
มานี่ดิมานี่ดิ อยู่บ้านเดียวกันกับป๋าเกียงเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้านอยู่บ้านอะไร
อยู่หนูอยู่โนนสังค่ะปลาเคียงอยู่กุดโน
อ่าอยู่อำเภออำเภอโนนสังน่ะมันอำเภอใช่ไหม
หนูค่ะ
เออแต่ทีนี้อยู่โนนสังเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านหนองโดนใช่ไหม
ค่ะ
อยู่บ้านหนองโดนด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ได้อยู่บ้านหนองโดนค่ะ แต่ว่าอยู่ในอำเภอโนนสังก็เลยรู้จัก
อ๋อก็เลยรู้จักป๋าเกียง
ค่ะ
เดี๋ยวมีเบอร์ป๋าเกียง
พี่ชายมี
พี่ชายมีแต่เราไม่มีอ้าว <laughs> แล้วทีนี้ โทรไปหาป๋าเกียงแล้วป๋าเกียงให้เอ่อให้เบอร์ป๋ามาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วทีนี้วันนี้รู้สึกเราสองคนรู้สึกสบายใจขึ้นไหมว่าตอนนี้ได้รถคืนแล้ว
ครับ ครับรู้สึกสบายใจขึ้นครับ
เออแล้วก็ที่เขาเอารถเราไปเก็บในที่ของเอกชน
ครับ
เออเขาคิดค่ายกพันเจ็ด
ใช่ครับ
ปัญหาคือวันนี้เราไม่มีเงินพันเจ็ด
ใช่ครับ
เออไม่ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลย
ครับ
วันนี้ไปก็ติดต่อพนักงานสอบสวนแล้วจริงๆมันเป็นหน้าที่ของ มันเป็นหน้าที่ของเอ่อสารวัตรจราจรนะครับที่จะต้องบริหารจัดการยิงรถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอย่างเงี้ย เอารถสองศูนย์หรือรถจราจรไปยกเขามาก็ได้แล้วก็ต้องเอาไว้ในพื้นที่ของโรงพัก ไม่ใช่โยนให้เอกชน แล้วคิดค่าจอดวันละห้าสิบบาทนะฮะรถรถแค่นี้แล้ว เอ่อคุณไปโยนให้เอกชน ยกไปแล้วก็คิดค่ายก ถามวิ่งข้ามถนนจากเคหะวังพีแล้วก็ไปที่ โรงพัก บางเสาธงเงี้ยคิดพันเจ็ด โอ้ยอย่างนี้ก็ เราก็ทำได้เนี่ยกำไรวันหนึ่งถ้าก็รถรถมอไซค์กับมอไซค์ชนกันสองคันมายกทีสองคัน คิดคันละพันเจ็ดเป็นเงินเท่าไหร่รวยตาย นะอ้าวเดี๋ยวเอ่อมีมีพี่น้องเรามาช่วยยกใช่ไหม
ครับผม
อ่าลองไปเอา ไปยกลงมาไป แล้วเอามาเก็บ นะขอแรงหน่อยขอแรงหน่อย นะครับผมก็มาช่วยก็คือ <laughs> ไปติดต่อ เอ่อเอาเอารถคันนี้ออกมาโดยที่ไม่ต้องจ่ายสักบาทครับมันเป็นเรื่องของตำรวจฮะ มันเป็นเรื่องของตำรวจ เออไม่ยกรถเข้าไป โยนให้เอกชนยกได้ไง เออ พ่อก็ น่าจะเผลอๆพิการ ตลอดชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่า รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ครับ อืมก็พอดีโรงพักบางเสาธงเนี่ยเขายัง ยกชกเลยยกชกหน้าเออ อ่าโอเค เอาเอาเอาเก็บไว้ตรงไหนเอาผ้าคลุมไว้ อ๋อ อ๋อดันดันไปเลยมันติดเกียร์เปล่า เออ เอาดันช่วยช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อยมันดันไม่ขึ้นมันติด เออ เคหะครับอยู่เคหะบางพลี โครงการสาม อ่าชนกับรถโดยสาร เอ้ย นะชนกับรถโดยสารสองแถว อ่า เป็น เคหะลัดหวาย พ่อ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องไขสันหลังแล้วล่ะนะครับก็ เสียหายเยอะ แต่แต่ซ่อมได้ซ่อมได้
สามร้อย
นะก็โอเค แล้วทีนี้อยากจะ ฝากขอบคุณป๋าเกียงยังไงที่ที่ป๋าเกียงประสานงานให้
ครับ
ให้ไอ้เบอร์ป๋ามาแล้วป๋ามาช่วยคราวนี้อยากจะบอกอะไรกับเพจด่านไม่ลอยบ้าง
ครับ ครับก็ฝากขอบคุณนะครับก็คือสำหรับผมก็เป็นชาวบ้านแบบธรรมดาก็ไม่รู้กฎหมายอะครับ
อืม
ถ้าแบบว่าเขาเรียกให้ผมจ่ายเงินอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้ถ้าถ้าเกิดไม่มีป๋าไปด้วย
อืม
ก็คือผมผมผมก็ต้องจ่ายอะครับ
อืม
ก็คือผมไม่รู้อะครับก็ดีก็เลยว่าถ้ามาช่วยผมนี่ผมก็เลยแบบรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลยครับรู้สึกแบบขอบคุณมากเลยครับ
อืม อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ไม่รู้กฎหมายครับเราเป็นชาวบ้านธรรมดาครับ
ครับ
ครับถ้าเกิดมาเรียกร้องกับเราอย่างนี้เราก็ไม่ไม่ไหวครับเพราะว่าเราก็ ก็เสียหายเยอะแล้วอะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนพ่อก็ยังไม่รู้ว่าจะอาการสุดท้ายแล้วจะยังไง
ใช่ครับ ครับ
เอา
ก็ฝากขอบคุณป๋าเกียงมากนะครับ
ครับ ครับเอาน้องในฐานะที่อยู่บ้านเดียวกับป๋าเกียงลองพูดถึงป๋าเกียงเนี่ยว่าดีไหมถ้าเกิดว่ามีคนอย่างป๋าเกียงหลายๆคนอยู่ที่หนองบัวลำพูนี่ดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
นะ
เนี่ย ชาวบ้านคงไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเยอะขนาดนี้
นะ <laughs> โอเคขอบคุณป๋าเกียง
ค่ะ ค่ะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
ครับผมโอเค อ่าผมแล้วก็น้องๆก็คงลาพี่น้องเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อมี มีภารกิจอื่นต่อขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ